นะครับ เราจะเปลี่ยนไอคอนได้ยังไงครับ คนที่เปลี่ยนได้นี่ใช้วิธีอะไรครับ ใส่ ใส่ยังไงนะครับ ใช่ครับ แล้วเปลี่ยนรูปไอคอนยังไงครับ ตอนนี้ปุ่มมีไอคอนอยู่แล้ว เพราะว่าเราใส่ไอคอนลงไป แต่ไอคอนมันจะเป็นรูปบ้านเสมอ เราเปลี่ยนรูปบ้านเป็นรูปอื่นด้วยวิธีอะไรครับ ใช้อะไรนะ พิมพ์ชื่อลงไป อ่า เช่น เช่นตรง home เนี่ย ผมต้องพิมพ์ว่าอะไรครับ ขอโทษนะครับ อะไรนะ เคลียร์ เอ่อ สมมุติ สมมุติเปลี่ยนชื่อไอคอนเป็นเคลียร์ แล้วมันเปลี่ยนทั้งคู่อ่ะ ผมอยากให้สองปุ่มนี้คนละไอคอนกัน มันทำได้ยังไงครับ
ย้ายไปหน้าใส่ ย้ายเข้าไป
อ๋อ ครับ ใส่ไอคอนเป็นหน้า sign in ครับ แล้วสมมุติว่า สมมุติว่าใน ใน ยู ไอ template เนี่ย มีไอคอนนี้อยู่ สมมุติผมไม่ลบออกนะ อ่า เป็นคำว่า home เหมือนเดิมแล้วกัน อ่ะ ผมไม่ลบออกก็ไม่เป็นไร แล้ว เอ่อ ไม่ลบออกแปลว่าอะไรครับ แปลว่าไม่ปุ่ม ไม่ว่าปุ่มไหนก็จะต้องมีไอคอนรูป home ถูกต้องไหมครับ อ่า ผมไม่ลบออก แล้วผมก็มาใส่ที่ sign in คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ อ่า มีสองไอคอน อ่า โอเค สมมุติใส่รูปเคลียร์ ก็เป็นสองไอคอน อ่า แล้วก็ใส่ข้อความไปซะหน่อย จะได้บอกว่า sign in อ่ะ ใครมีวิธีอื่นอีกไหมครับ ทำไงจะเปลี่ยนไอคอน Home เนี่ยให้เป็นอย่างอื่น อ่ะ ยัง อ่า ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกัน ผมอธิบายอย่างนี้นะครับ ผมเข้าใจว่าอาจารย์คิดอะไรอยู่นะครับ อย่างนี้ครับ สมมุติว่า เอ้ย มันมี Home กับมีไอคอนซ้อนกันอยู่ เอาออกสิครับ <laughs> ถูกไหมฮะอ่าแล้วอะไรนะ อยากจะใส่ไอคอนอะไรก็ใส่ไป อยากจะมีข้อความอะไรก็ใส่ไป ถูกต้องไหมครับ อันนี้ก็คือถูกต้องเลย ถูกต้องเลย ก็ได้หน้าตาอย่างนี้ ไม่มีอะไรผิดครับ ไม่มีอะไรผิดเลย อาจารย์ไม่ต้องคิดมากไปทำอย่างนี้ถูกต้องครับ ไม่ไม่ได้มีอะไรผิดนะอ่ะทีนี้แปลว่าผมผมอยากจะใส่ไอคอนลงไปเนี่ย ผมต้องพิมพ์อันนี้ทุกครั้งถูกต้องไหมครับ อ่า ผมเอาใหม่ ผมตั้งกำหนดให้อาจารย์เลย บอกว่าถ้าอยากจะใส่ไอคอนเนี่ยให้มาใส่ที่ property อ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาคนพิมพ์ข้อความก็พิมพ์ข้อความเฉยๆ แล้วเดี๋ยว component นี้จะ render ไอคอนให้ตามที่เราระบุว่าจะเป็นไอคอนรูปอะไร อ่ะ อาจารย์ลองทำแบบนี้ดูครับ อ่ะ ผมกำหนดวิธีการให้แล้วกัน สมมุติอยากให้เป็นไอคอนรูปบ้านครับ ให้เป็น property ส่วนตรงกลางเนี่ยก็พิมพ์ข้อความธรรมดาก็พอ ไม่ต้องพิมพ์ไอคอนลงไปนะครับ โอเค ลองไม่วิธีที่อาจารย์คิดได้ไม่ไม่ได้ผิดอะไรครับ ถูกต้องเลย ถูกต้องเลยนะครับ อ่า ทีนี้ลองดูอีกรูปแบบหนึ่งดู และนอกจากแบบนี้ยังมีแบบอื่นอีกนะครับ อ่า ลองดูแบบนี้ดู ผมกำหนดให้เลย ให้ทำ property ชื่อว่าไอคอนครับ เพื่อใช้ในการกำหนดรูปไอคอนของแต่ละปุ่ม เพราะฉะนั้นอันนี้อาจารย์ก็ไปเลือกไอเอ่อสมมติเป็นรูปเคลียร์ อีกอันนึงเป็นรูปอะไรดีเนี่ย หมดเวลาหมดไปกับการเลือกรูปไอคอนนะ สวยไปหมด ไม่รู้จะเลือกรูปอะไรดีนะเอ่อ sign in มีตัวไหนพอใช้ได้บ้าง ไม่มีนะ อ่ะ log in อ่า นี่เป็นรูป login ก็โอเคอยู่นะครับนะก็ใช้รูปใช้ไอคอนชื่อ login ก็ได้ หรืออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบเลย เนี่ยอยากให้โชว์ไอคอน เวลาใช้งานก็จะได้สะดวกครับ แค่ระบุว่าอยากได้ไอคอนอะไรนะครับ ไม่ต้องไปทำแท็ก span นะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ไอเดียประมาณนั้น ลองดูนะครับ